สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบสี่ แอดมินให้อยู่ที่ หก กับ สาม นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม เก้าหนึ่งสี่ สามสองสี่ สำหรับ เก้าหนึ่ง เป็นล่างชุด หก ตัวนะครับผม แล้วก็ สี่สาม เป็นล่างชุด สี่ ตัวนะครับผม แล้วก็ สามสองสี่ เป็นชุด สาม ตัวบนนะครับผม สำหรับแนวทางเข้าตัวเด่นนะครับผมคือ สาม มาตัวเดิมนะครับผม สามสี่สี่สาม แอดมินเจาะข้ามไปนะครับผม เขาเฉพาะชุดวินนะครับผม สายวิ่งสายรูดจะได้เฮ สามสี่สี่สาม นะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบหก สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับจะมี เก้า ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง มันจะให้อยู่ที่ สี่ กับ เก้า สำหรับ หนึ่ง คือตัวกันนะครับผม แอดมินจะเจาะให้นะครับผม จะกันให้นะครับผมสำหรับ หนึ่ง สี่มี สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด และก็ สี่ แปด สำหรับ เก้า นะครับผม เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก แล้วก็เก้าเจ็ดนะครับผม สำหรับตัวกันนะครับผม หนึ่งสองกับหนึ่งห้านะครับผมสำหรับหนึ่ง สำหรับสายเบิ้ลนะครับผมมีหนึ่งหนึ่ง สี่สี่แล้วก็เก้าเก้า สำหรับสามตัวนะครับผมชุดวินหกห้าสองนะครับผม หกเก้าสี่ แปดสี่เจ็ด ศูนย์หนึ่งสอง ห้าสี่แปด และก็เก้าสี่หนึ่ง สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมมี สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่หก เก้ามีเก้าสามนะครับผม เก้าสี่ เก้าหก ชุดกันชอบก็ค่อยตามนะครับผมมีหนึ่งสองกับหนึ่งห้า เบิ้ลสี่สี่เก้าเก้า สามตัวนะครับผมชุดวินหกห้าสอง แปดสี่เจ็ด ศูนย์หนึ่งสองแล้วก็เก้าสี่หนึ่ง เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ